นี่คือ My Hair Club Podcast แหล่งรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับเส้นผม โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเส้นผมเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องกับ My Hair Club เรื่องของผม เรื่องของคุณ สวัสดีครับ ผมป๊อป อชิรงค์เดชไกรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทิติวัฒน์ วีระโรจน์ราชกุลครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวริศรา รุทรวณิชค่ะ
My Hair Club เรื่องของผมเรื่องของคุณในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกผมให้ดี ต้องมีแผนจำเป็นต้องมีใช่ไหมครับคุณหมอ
อ่าใช่ครับ จริงๆแล้วเอ่อมันคือการบริหารทรัพยากรที่มีจำกัดให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ให้อยู่กับเรานานที่สุด
ครับ หมายความว่าเวลาเราปลูกผมเราจะใช้เส้นผมที่เรามีอยู่
ใช่
มาใช้
มาใช้
แล้วเป็นการวางแผนยังไงครับคุณหมอว่าเราบริหารทรัพยาทรัพยากรยังไงครับ
เอ่อมีคุณหมอท่านหนึ่งเคยเคยเปรียบเทียบไว้ว่าการปลูกผมเนี่ยมันเหมือนการขับรถผ่านทะเลทราย
ครับ
นะครับ เช่นเอ่อเราเติมน้ำมันเต็มถัง น้ำมันเต็มถังนี่ก็หมายถึงรากผมที่เรามีอยู่นะครับ แล้วเรากำลังจะขับรถผ่านทะเลทรายเส้นหนึ่งไปเพื่อไปยังอีกเมืองหนึ่ง ถ้าเราเร่งเครื่องอัดเต็มที่เลย อัตราการเปลืองน้ำมันมันจะสูงมาก เราอาจจะไปไม่ถึง
ครับ
เราจะจอดอยู่แค่กลางทาง การปลูกผมก็เหมือนกัน เรามีตัวรากผมที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหลังเราเนี่ย โดยทั่วไปก็ประมาณสักหมื่นกว่าๆ กราฟที่ออกมาใช้ได้เนี่ย ถ้าเราใช้เขาจนหมดแล้ว นั่นหมายถึงว่าอนาคตเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่จะต้องทำปลูกผมซ้ำ เราจะไม่เหลือ
อ๋อ หมายความว่าถ้าณวันนี้เนี่ย
อืม
เราใช้ให้หมดเลย บอกคุณหมอผมมีเท่าไหร่ คุณหมอใส่ให้ผมเต็มเลยข้างหน้า
อ่า
อีกสิบปีข้างหน้า
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือให้ใช้ ทีนี้เราจะแก้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าแก้ไม่ได้แล้วครับ ถึงเวลานั้นก็คง skinhead
<laughs> เป็นวิธีแก้เดียว อ๋อ แต่ว่าเราปลูกผมจริงๆ ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวอ่ะ เราจะลงแบบตู้มเดียวจบ
ใช่ ใช่มัน
ไม่ได้ไม่ควร
มันอันตรายมาก เพราะว่าเด็ก เอ่อ หรือว่าคนไข้ในปัจจุบันยังไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
ในคอนเซปต์นี้ เราก็จะเจอบอกว่าปลูกแน่นๆ เอ่อ หน้าผากต่ำๆแคบๆ
ใช่ครับ
เยอะมาก เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย เอ่อ อธิบายให้ฟังนะครับ มีทั้งคนฟังแล้วก็ไม่ฟัง แล้วมันก็ มันเป็นหลายปัจจัยที่เราจะต้องมานั่งคุย เช่นในคนที่อายุน้อย ต่ำกว่า สามสิบ แล้วมีประวัติครอบครัว
ครับ
คุณพ่อเป็นพี่ชายเป็นหน้าผากกว้างมากๆ หรือว่า เอ่อ มีภาวะผมร่วงค่อนข้างเยอะ เราก็เลยกะเลยว่าโอเค ต่อให้ปลูกผมในตอนนี้เนี่ยเต็มที่ แต่ในอนาคตอีกสิบปีเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาต่อ ถ้าไม่ทำอะไรเลย
ครับ
หรือต่อให้เขาทานยา เราก็ไม่มั่นใจว่าการที่เราเขาทานยาไปเนี่ยนะครับ เช่นกลุ่มของเฟสไลน์ที่เป็นเป็นยามาตรฐานปัจจุบันเนี่ยเขาจะทานได้ต่อเนื่องหรือเปล่า เกิดทานไม่ได้ต่อเนื่องและหยุดไป ผมที่มีอยู่ มันก็อาจจะร่วงต่อไปได้
ครับ
สามก็คือผมที่เอามาปลูก ต่อให้เราบอกว่ามันมาจาก safe zone จริงๆ แต่ณปัจจุบันในการศึกษาเราพบว่ามันไม่ใช่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เป็นผมที่แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางส่วนร่วงไปเหมือนกัน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ครั้งหนึ่งเราเคยทำงานวิจัยบางอย่างร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็นำเอาตัวรากผมที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยไปทำการเลี้ยง และก็ตรวจเขาเรียกว่าเป็นตัว ดี เอช ที receptor นะครับ ก็คือเป็นตัวที่รับฮอร์โมน ดี เอช ที ด้านหลัง ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้ไม่ไม่เป็นไรเลยไม่มีปัญหา เพราะว่ามันแข็งแรงทนทานต่อฮอร์โมน ปรากฏว่าในรายงานออกมาปรากฏว่าด้านหลังมันมีนะ บางส่วนที่มันมีตัว receptor ตัวนี้อยู่ แสดงว่าที่เราคิดมาตลอดว่ามัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงนี่อาจจะไม่ใช่ละนะครับ แล้วเราก็เจอเสมอว่าในคนปลูกผมบางคนพอผ่านๆไปนานๆขึ้น ไอ้ผมที่ปลูกบางส่วนมันก็บางลง ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง เช่นผมที่ปลูกเองอาจจะไม่ต้านทานต่อฮอร์โมนจริงๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
ต่อให้เราเลือกมาจากจุดที่แข็งแรงนะครับ สองก็คือเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดในบริเวณที่เราทำการปลูกผมมีการเปลี่ยนแปลงไป หรือสามสุขภาพเขาเปลี่ยนแปลงไป ก็ทำให้ผมบริเวณที่ปลูกมันมีขนาดเล็กลงบางลงบ้างในบางคน
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องที่เราต้องระลึกไว้เสมอว่ามันมีโอกาสเกิดปรากฏการณ์นี้ได้
อืม ไม่ใช่ว่าเราจะมาตู้มเดียวเลย
ใช่
อายุมีผลไหมครับคุณหมอว่าเราจะวางแผนไว้ว่าเรารู้แล้วอนาคตเราน่าจะไปแน่นอนเราปลูกไว้ก่อนรอเลยอย่างนี้ได้ไหมครับ
เอ่อการปลูกรอเนี่ยเป็นเป็น concept ที่ผิด
<laughs> เราก็นึกว่าโอ้อนาคตเราต้องหายแน่นอน
เออเออใช่ใช่มีคนบอกว่าโอเคผมปลูกรอไว้เลยได้ไหมหมอบอกไม่ใช่เออเราปลูกรอไว้ก็คือเราก็เปลืองนะ
อ๋อ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้แหละว่าปัญหาข้างหน้าเราจะเกิดแบบไหนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็เราก็คาดเดาไปได้จริงๆผมก็บอกคนไข้เสมอนะว่าก็บอกไม่ได้วิทยาการมันจะพัฒนาไปจนอนาคตเราอาจจะเพาะเซลล์รากผมแล้วก็เอามาปลูกโดยที่ไม่ต้องกลัวต่อไปแล้ว
อ๋อ คือคุณรอตอนนี้ก่อนดีกว่า อีกสามปีข้างหน้าอาจจะมีวิธีใหม่ไม่ใช่รีบปลูกก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ เออแล้วก็มีคนถามบอกหมออีกนานนะบอกผมไม่รู้ยี่สิบปี
<laughs> เรื่องนี้ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่อีกนาน
แต่ว่าเราต้องวางแผนให้ดีว่าเราเหมือนว่าต้องอาจจะให้เกิดปัญหาเริ่มเห็นปัญหาก่อนใช่ไหมครับคุณหมอเราค่อยเดินเข้ามาปรึกษา
ครับ ครับ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าถูเข้ามาถึงคลินิกแล้วคุณหมอจะโป้งอย่างเดียวเลยนะใส่เต็มอย่างเดียวจริงๆถ้าเราพูดตามหลักเนี่ยธุรกิจคือได้เม็ดเงินเต็มๆ
อืม ไม่ใช่ ได้เงินใช่
แต่ว่าคุณหมอไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น
ใช่ทำอะไรตามใจคนไข้มันได้ตังค์อยู่แล้วจริงๆ ที่นะแต่จริงๆโดยโดยโดยหลัก จรรยาบรรณจริยธรรมบางทีเราก็ต้องเตือนเขา
ครับ
นะครับในบางคน ถึงขั้นดุอ่ะ
อือฮึ
ผมเจอ เจอบางทีก็เป็นเป็นกลุ่มของคนไข้ที่มากับคุณพ่อคุณแม่น้องก็อยากปลูกมาก บางทีเราต้องดุ บอกว่าไม่ได้ก็คือทำไปตอนนี้อนาคตจะเป็นยังไงอธิบายแล้วนะ
ครับ
ก็ก็ต้องดุดุกันไปแต่ว่าก็ก็ดีที่เขายังฟัง
อืม ใช่ เพราะบางทีผมเคยเห็นแบบพอคนเราคิดจะปลูกผมอะครับ ขอแน่น
อือฮึ
ๆ ก่อนเลยอะ
อืม
หน้าผากต้องต่ำ คือต้องรู้ว่าปลูกผมมา
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไม่เข้าใจ
<laughs> จ่ายเงินเลยครับคุณหมอ
ว่าว่า
ปลูกผมเจ็บทีเดียวให้จบไปเลย
ใช่
อย่างเงี้ยครับ
บางคนบอกแน่นเต็มที่เลยบอกแน่นแบบไม่ให้เห็นหนังศีรษะผมมันเป็นไปไม่ได้
ซึ่ง <laughs> มันก็ยังอยู่ในความของการเป็นธรรมชาติอยู่ดี ไม่ใช่แบบว่าเราจะอัดแน่นขนาดนั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้โฮ แสดงว่าเราต้องวางแผนให้ดี ไม่ใช่ว่าสมมุติเราอาจจะมีต้นทุนเท่านี้ใช้ให้เกลี้ยงไปเลย
ก็ไม่ถูก
ไม่ถูก ถึงวันนี้เราอาจจะใช้ไม่หมด แต่อนาคตถ้าเราดูแลดี ๆ เราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมาปลูกเพิ่มใช่ไหมครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องปลูกใช่หรือถ้าใช้ก็ใช้น้อยหน่อยดูแลตัวเองให้ดีเรื่องของสุขภาพ
อืม ครับ แล้วต้องมีการวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตด้วยไหมครับคุณหมอ?
จริงๆการใช้ชีวิตผมว่าก็รักษาสุขภาพนะใช่ไหม
ค่ะก็
ผม
ก็เคยมีได้ดูเคสต่อจากที่เขาทำพวก เอ่อ ปลูกผมมาอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะมีความกังวลเนาะ บางคนแบบทานยามาก็เยอะแล้ว
อืม
แล้วก็บางคนไปปลูกมาสองรอบแล้ว เขาก็เริ่มแบบ
ครับ
สิ่งที่ต้นตอที่เหลืออยู่อาจจะเริ่มเหลือน้อย เขาก็จะกังวล เขาก็จะมาขอตรวจพวกวิตามิน เกลือแร่ ฮอร์โมน อย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเฉพาะผู้ชายที่เริ่ม สี่สิบ แล้ว เริ่มรู้สึกว่า
ครับ
เอ่อ อะไรๆก็เริ่มเสื่อมลง ก็จะมาคอยเช็ค แล้วก็จะได้เติมให้มัน ให้มันแบบมั่นใจว่า เออ ตรงเนี้ยมัน มันโอเคละ มันไม่ขาดแล้วอะไรเงี้ย ก็จะมีส่วนในการอยู่ในแพลนของการรักษา
แล้ว ส
ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นวิตามินด้านไหนที่เขาขาดกันเยอะ ๆ อะครับ ที่คุณหมอเจอ?
เวลาเราตรวจเราจะตรวจฮอร์โมน ตรวจวิตามินให้เขาใช่ไหมคะก็จะมีตรวจฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
ฮอร์โมนความเครียด growth hormone อะไรพวกนั้น กลุ่มวิตามินก็ตรวจได้ทั้งปัสสาวะทั้งเลือด แล้วก็ตรวจวิตามิน บี วิตามิน ซี เมื่อกี้ที่เราดู copper
อืม
ครับ
สังกะสี
อืม
zinc อะไรพวกนี้นะคะ ไบโอติน อ่า ดูว่าเขาขาดไหม ถ้าเขาขาดเราก็ต้องใส่โดสเยอะเข้าไป แล้วก็ดูเรื่องการดูดซึมว่าเขาบางคนมีปัญหาเรื่องทานก็ดีแล้ว แต่ว่ามันดูดซึมไม่ค่อยดี ก็จะมีในกลุ่มแบคทีเรียดี โปรไบโอติกส์ อะไรเงี้ยช่วย มีเคสหนึ่งที่เขาแบบ
ครับ
เขาปลูกสองรอบแล้ว แล้วเขาก็มีเรื่องลำไส้ดูดซึมไม่ค่อยดี พอแก้ตรงนี้ปุ๊บเขาก็แบบ โอ้ยมาเล่าแบบเนี่ยผมผมขึ้นเส้นใหม่แบบเยอะเลยคุณหมออะไรเงี้ย
อืม
ไม่รู้ว่ามันฟลุกพอดีหรือว่า มันช่วยก็ไม่รู้ มันก็
แต่
อืม
ก็มีเคสที่มาเล่า
ว่ามันก็ได้ผลใช่ไหมครับ?
คุณหมอปลอบใจเก่ง
แบบนี้ <laughs>
<laughs>
<laughs> ล้อเล่น
โอ้มันก็เป็นโอ้โฮเรื่องราวมันก็จะเยอะมากเลยต้องตรวจถึงละเอียดมากเลยนะว่าดูดซึมยาได้ดีหรือเปล่านะครับโอ้ใครที่จะจะปลูกก็ต้องวางแผนดีๆจริงๆมาปรึกษาก่อนก็ได้เนาะ
เออ ต้องวางแผนดีๆครับ ใช่ใช่
ว่าบางทีคุณหมออาจจะมาเห็นแล้วอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอย่าง อย่างเด็กอะนะครับ อย่างเด็กจริง ๆ แล้วต้องอธิบายรวมถึงเรื่องของการดูแล อย่างที่คุณหมอพูด
ครับ
ในเด็กเนี่ย ในเด็กที่อายุน้อย
อือฮึ
ปัญหาเรื่องของผมร่วงนอกจากเรื่องของฮอร์โมนแล้ว คุณหมอตุลว่ามันมีเรื่องของสุขภาพอย่างอื่นด้วยไหม? เด็กที่เราเจอ
เด็ก เด็ก ๆ ชอบมาเล่าว่า stress แล้วก็จริง ๆ อาหารน่ะค่ะ
ครับ
อาหารเนี่ยจริง ๆ เด็ก ๆ เขาจะทานพวก processed food พวกอาหารมัน
อืม
ๆ ทอด ๆ น้ำมัน อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วเด็ก ๆ ตรวจออกมามักจะมีไขมันในเลือดสูงด้วย
ครับผม
ไม่แน่ใจว่ามันสัมพันธ์โดยตรงไหมแต่คิดว่าเกี่ยว
เกี่ยวข้องกันไหม?
เพราะว่าระบบไหลเวียนเลือด อะไรพวกนี้มันเกี่ยวหมดพวกนี้จะมาแบบ
อ๋อหมายถึงไขมันในเลือดใช่ไหมครับ
อืม มึนศีรษะง่าย อะไรพวกเนี้ย
แสดงว่าของทอดของมันก็อาอาจจะส่งผลส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ที่เขาบอกครับ เรื่องของการทานหวาน ทานเค็ม อาจจะมีส่วน
ครับ
อาจจะนะครับ อาจจะ
อืม ชาไข่มุก อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับ
<chuckles>
เอาอีกแล้ว <chuckles>
เออ ชอบเลย <laughs>
<laughs> ทำไมชาไข่มุกเพราะว่าหวานอย่างเงี้ยครับไขมัน
เออ
ใช่ คือเลือดเนี่ย แทนที่มันจะเป็นเลือดที่มันแบบคุณภาพดี มันก็กลายเป็นแบบเลือดที่เต็มไปด้วยน้ำตาล
ครับ
น้ำมัน อะไรอย่างเงี้ย ชาไข่มุกนี่มันโอ้โฮ
อืม
อ๋ออุดมไปด้วยน้ำตาลเลยนะครับ
เต็มๆ ใช
แต่ผมก็เจ่อเยอะนะ คือ คือเด็กที่มาปรึกษา เราจะเห็นว่าเด็กอายุน้อยลงที่มีปัญหาผมร่วงเร็วขึ้น แล้วก็พอถามเออ
หงอกด้วย
ถามประวัติไปปรากฏว่าพวกนี้กินฟาสต์ฟูดกันทั้งนั้นแหละ
<chuckles>
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ปัญเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยอาหารแบบนี้เยอะแล้วเกิด
ใช
อืม
ขึ้นเยอะมากๆ
่
ใช่ๆ
เลยนะ
เยอะครับ
อืมเลยทำให้หลายๆคนเจอปัญหานี้ในในช่วงวัยที่เร็วขึ้นแล้วคุณหมอก็จะเจอเด็กเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
เป็นข้อสังเกต เจอเด็กเยอะขึ้นเป็นข้อสังเกต
คุณหมอเคยเจอเด็กประมาณเท่าไรครับเด็กสุดๆที่เคย
เคยเจอสิบห้าสิบหก ครับ
อาสิบห้าสิบหกมีปัญหาแล้วเหรอครับ
ที่เจอปัญหา เริ่มมีแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้แล้วช่วงวัยส่งผลไหมครับว่าอายุเยอะแล้วอยากอยากมาปลูกผมทำได้ไหมครับ
ถ้าแข็งแรง ถ้าแข็งแรง คือการปลูกผมคือการทำศัลยกรรม คือการปลูกผมก็คือการใช้เลี้ยง หมายถึงว่าเราเลี้ยงเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยให้มันอยู่รอด
ครับ
เอ่อ คนอายุเยอะ มันเหมือนกับเราทำ เขาเรียกเปลี่ยนถ่าย ปลูกถ่ายอวัยวะเนาะ ปลูกผมก็คือการปลูกถ่ายอวัยวะเหมือนกัน ดังนั้นมันจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุเท่าไหร่ แต่ขึ้นจะอยู่กับสุขภาพของคนที่รับการรักษา เราเคยเจอคนไข้ที่อายุ เจ็ดสิบ แต่ว่าสุขภาพดีมาก ผลการรักษากลับดีกว่าคนไข้อายุน้อย
อ๋อก็อยู่ที่สุขภาพของบุคคลนั้นๆด้วย
สุขภาพใช่ใช่ครับ
นะครับคุณหมอครับผมมีคำถามสมมุติว่าถ้าผมเป็นคนไข้เนี่ยผมเตรียมตัวมาแล้วผมอยากจะปลูกผมมากเตรียมเงินเตรียมทุกอย่างเตรียมใจมามาหาคุณหมออยากจะปลูกวันนี้เลย
อืม
คุณหมอทำให้ไหมครับ
เรา เหมือนที่บอกอะครับ เราก็คงตรวจสุขภาพแล้วก็ดูว่าสาเหตุของเขาคืออะไร
ครับ
นะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ครับ
ผมด้านหลังมีเพียงพอมากน้อยแค่ไหน แล้วถึงจะค่อยคุยกัน ปัญหาก็คือว่าการปลูกผมมัน มันตัดสินใจแบบ มาปุ๊บทำเลยอย่างเงี้ยบางทีมันยากเหมือนกันนะ ทำค่อยได้ ทำ ทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผลออกมามันอาจจะดีไม่ดีมันบอกไม่ได้นะครับ หรือว่าคนไข้ที่
อืม
เอ่อ มีความ เอ่อ ใจร้อนไม่เข้าใจ
อา
ก็เรามักจะเจอเรื่องของการไม่ค่อยปฏิบัติตัวตามที่เราแนะนำ
ครับ
งั้นก่อนที่เราจะทำอะไรให้ เราจะขอใช้เวลาคุยกับคนไข้นานพอสมควร เหมือนเวลาที่คุยกับคนไข้บางทีเป็นชั่วโมง โดยเฉพาะคนที่รีบร้อนมาก
อืม
เราก็จะคุยนานหน่อยว่ามันเป็นแบบนี้
ดื้อสุดๆ ต้องกล่อมก่อนใช่ไหมครั
เออ ต้องกรองก่อน
บ
<laughs> นะ ว่าทำแล้วเป็นไงบ้างนะครับว่าโอเค
ครับ
โอกาสดีจะเป็นอย่างนี้นะ ในอนาคต ถ้าเรา ผมจะเป็นคนที่บอกคนไข้เสมอว่า เวลาทำปลูกผมเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องคิดไว้ก็คือเหตุการณ์ที่แย่ที่สุด หรือผลข้างเคียงที่คุณยอมรับได้
ครับ
เพราะไม่มีอะไรที่มันไม่มีผลข้างเคียงเลย ปลูกผมก็มีผลข้างเคียง คุณจะปลูกผมผลข้างเคียงมีดังต่อไปนี้ คุณรับมันได้ไหม ถ้ารับมันได้ก็ค่อยตัดสินใจ
ครับ
หรือแม้กระทั่งการเลือกวิธีในการทำ
อืม แล้วถ้าเกิดเขาดื้อจริงๆอะครับคุณหมอ ยังไงก็จะเอาแบบมาแล้วอะอยากปลูก
คือถ้ามันผิดปกติมากๆ เราก็ เราก็ขอปฏิเสธไปก่อน
อืม
เพราะว่าเรา เราจะรู้เลยว่าแบบนี้เนี่ย หนึ่งมีปัญหาแน่นอน
หมายถึงว่าพอเราปลูกไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เพราะ ค่ะจะมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าเขาใจ เอ่อ ในใจเขาตั้งไว้แล้วว่าเขาจะต้องปลูกผม เขาจะไม่ยอมรับฟังเหตุผลอะไรทั้งสิ้น
อ๋อเรื่อง
งั้นวันนี้ต้องใจเย็น
ครับ แบบผลเสียผลกระทบต่างๆ เขาตอนนี้เขาอาจจะแบบหน้ามืดตามัวไม่สนใจเลย
ใช่ใช่ อ่า เราก็เลยบอก บางทีก็ต้องบอกกลับไปคิดดูก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจ
ครับ
เราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
เพราะฉะนั้นอย่าดื้อ
อย่าดื้อ
<laughs> เพราะว่าหมอดุนะ หมอเรียกคุยเป็นชั่วโมงเลย
<laughs> คุยนาน
นะ ใครที่คิดจะปลูกผมดีๆ ต้องมีแผนอย่างที่คุณหมอบอกนะครับเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาก่อน
ครับ
อย่ารีบร้อน เพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับคุณไปอีกหลายปีเลยนะ
ครับ
ในอนาคตเราอาจจะต้องมีการแก้ไขอีกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เป็นเรื่องราวดีๆนะครับกับ My Hair Club Podcast ครับ เรื่องของผม เรื่องของคุณครับ